ฟรีขย พบกับผมบีครับ บีแลนด์วิว ผมจะพาทุกๆท่านนะครับ ชมที่ดินที่ตำบลวังดาลนะครับ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็ที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นโครงการที่ ยี่สิบแปด นะครับ ของทางช่อง บีแลนด์วิว นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรายละเอียดนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมรายละเอียดที่ดินแปลงสวยๆกันได้เลยนะครับผม รายละเอียดที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จ พร้อมโอนครับ ไม่ติดภาระใดๆนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ตำบลวังดาล อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ห่างถนนลาดยางเข้ามาที่ดินนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ การเดินทางนะครับ ถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ มาที่ที่แปลงที่ดินนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ถ้าเปรียบเทียบการเดินทางมาจากชลบุรีนะครับ มาถึงที่ดินประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรครับผม เปรียบเทียบการเดินทางมาจากสมุทรปราการนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับ ที่ดินนะครับก็จะเป็นพื้นที่สวนเสมอถนนนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ เป็นที่สูงนะครับ แล้วก็รอบๆนะครับ เพื่อนบ้านก็จะปลูกทุเรียน ปลูกมะม่วง กระท้อน สวนส้มโอนะครับ สวนมะนาวนะครับ เป็นพืชสวนเกษตรนะครับ มะพร้าวนะครับผม ก็รอบๆเนี่ยมีเพื่อนบ้านชุมชนไม่เปลี่ยวนะครับ เดินทางสะดวกนะครับ
รายละเอียดราคาที่ดินนะครับ มีทั้งหมด เก้า แปลงด้วยกันนะครับผม
แปลงที่หนึ่งครับ สามไร่ แปลงนี้ปิดการขายแล้วครับ มีลูกค้าโอนโฉนดแล้วเรียบร้อยครับ แปลงที่สอง สาม สี่นะครับ จำนวนสามไร่ครับ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น บาทครับ แปลงที่ห้านะครับ แปดไร่หนึ่งงาน สี่สิบแปด ตารางวาครับ ราคายกแปลงครับ จะอยู่ที่ สองล้านแปดแสน บาทถ้วนครับ ส่วนแปลงที่หกนะครับ เจ็ดไร่สองงาน แปลงนี้ก็มีลูกค้าโอนปิดการขายแล้วครับ แปลงนี้ แปลงที่เจ็ดนะครับจำนวนสามไร่นะครับ ราคา แปดแสนเก้าหมื่น บาทถ้วนครับ แปลงที่แปดนะครับ แปลงนี้สามไร่ปิดการขายแล้วนะครับ มีลูกค้าโอนโฉนดแล้วเรียบร้อยครับ ส่วนแปลงที่เก้านะครับ แปลงนี้สามไร่นะครับ ติดถนนสองด้านนะครับ แปลงนี้ก็ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทถ้วนนะครับ แปลงนี้จะติดถนนสองด้านเลยนะครับ จะอยู่ด้านหน้าหน้าแปลงสุดเลยนะครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เหมาะเอาไว้ทำเกษตรนะครับ ทำสวนแล้วก็เป็นมรดกเอาไว้ให้กับลูกหลานนะครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้ครับ